จุดที่หยุดเรือได้อยู่ตรงไหนไทยกัมพูชา
อืม
โอ้
เวียดนามมาเลเซีย
นี่คือยังไม่ออกเนาะ
ยังไม่ออก
ยังไม่พ้น
จุดตรงนี้ที่จับได้เขาเรียกว่าจุด
เออ
international
น่านน้ำสากลเหรอ
จำเพาะ
อ๋
น่านน้ำเศรษฐกิจ
อ๋อ
อ
จำเพาะ คือตำรวจน้ำภายใต้การกำกับดูแลของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปเจอและเจอครบไหม3 ลำ
โอ้โห
อ่ะครบเลย
ครบเลยมีอะไร JP C Horse ดาวรุ่ง
อืม
มันพุ่งปบมาตรงจุดนี้
น้ำมันยังอยู่ครบไหมอ่ะ
น้ำมันยังตรวจสอบอยู่ยังไม่
อ๋อ
เออ
สามารถแบบอยู่กลางทะเลเฮ้ยตัวต้องเอาเข้าฝั่งก่อน
ครับ
ค่ะ
เอาเข้ามาที่ฝั่งก่อนตามรายงาน3ลำที่ว่านี้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบฮะอยู่ในช่วงอยู่ในพิกัดจุดเศรษฐกิจจำเพาะ4ประเทศนะครับตอนนี้กำลังที่จะนำเข้าสู่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเอามาตรวจสอบในพื้นที่แล้วหนียังไง
อืม เออ
หนีในห่วงเวลาที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะหนีไปตอนไหน11มิถุนาหนีตั้งแต่11มิถุนาคือสามารถไปแมทช์กับพยากรณ์อากาศได้อะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือเดิมที่จอดที่ท่าเรือของตำรวจน้ำสัตหีบจอดที่ตรงนี้แล้วพอดูตรวจสอบจากพยากรณ์อากาศว่าบ้านเราประเทศไทยโดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกจะมีพายุลมแรงเขาก็เอาเรือของกลางเรือน้ำมันเถื่อนของกลางไปวางอยู่กลางทะเลไกลจากท่าเรือเพราะกลัวอะไรกลัวเรือจะชนเดี๋ยวกลัวเรือจะแตกอ้าวแล้วไอ้สองลำที่ไม่มีน้ำมันน่ะไม่กลัวเหรอมันเลยมีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นแต่หายไปตั้งแต่ห้วงเวลาของวันที่10กว่าๆที่ว่านี้นะฮะแล้วมาเจออีกทีเนี่ยโอ้โหข้ามวันข้ามคืนมาแล้วสุดท้ายแล้วตามรายงานคือพิกัดชัดๆคือหายจากท่าเรือตำรวจน้ำสัตหีบกราฟิกจะให้เห็นว่าค่อยๆเลาะมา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 จากที่จังหวัดชลบุรีอ่าวกอไก่นะจากอ่าวกอไก่ไปในพื้นที่ก็ยังอยู่ฝั่งตะวันออกของบ้านเราประเทศไทย
เออ
ค่ะ
จากชลบุรีสัตหีบชลบุรีไล่มาที่ผ่านน้ำระยองจันทบุรีตราดมาเกาะช้าง
ครับ
มาเกาะกูดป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 ูดพุ่งต่อเกาะกงอ้าวเฮ้ย
อืม
อืม
ไม่ใช่ไทยแล้วนะเกาะกงก็คือกัมพูชาแล้วดังนั้นก็ลงต่อไปพอลงต่อไปไปเหมือนตั้งใจจะไปเวียดนาม
กัมพูชาแล้ว อืม
อืม
ถ้าตั้งใจไปเวียดนามเข้าใจ
ต้องหักซ้ายเลยนะ
จะหักซ้ายขึ้นเหนือหักซ้ายขึ้นเหนือเอาล่ะไปขายที่ไหนคราวนี้ใครจะตามอ่ะตำรวจไหนจะไปตามได้
อ๋อ
ประมาณว่านั่นคือการหลอกสุดท้ายแล้วมีการตัดทะเลอ่าวไทยตั้งใจจะลงใต้แต่กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เจอความเคลื่อนไหวเสียก่อน
ค่ะ
อืม
330,000 ลิตรไม่แน่ใจยังคงอยู่ครบถ้วนหรือเปล่านะครับบิ๊กเต่าสั่งไปแล้วว่าวันนี้เดี๋ยววันนี้น่าจะมีเผลอๆบิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ค่ะ
อืม
ต้องบินเองด้วยไหม
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางอาจจะลงมาสอบเองและก็แถลงข่าวเองว่าขบวนการ
เออ
ขโมยเรือเอาเรือลักลอบเนี่ยออกจากน่านน้ำไทยใคร
ค่ะ อืม
เป็นคนจัดการใครเป็นคนสั่งการต้องเอาให้ตายเหมือนกัน
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ
อมรินทร์ทีวี